นครสงขลาจะซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มนะคะหลังจากที่สบคปลดล็อกให้ท้องถิ่นสามารถจัดหาวัคซีนไปฉีดให้กับประชาชนในพื้นที่ได้ค่ะเช่นเดียวกับเทศบาลนครยะลาที่ก็เตรียมสั่งซื้อวัคซีนเช่นเดียวกันค่ะ หลังมีราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศจากสบคเรื่องแนวทางการบริหารจัดการวัคซีนปลดล็อกอำนาจโรงพยาบาลเอกชนภาคเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถจัดหาสั่งซื้อวัคซีนจากหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตนายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญนายกเทศมนตรีนครยะลาเปิดเผยความคืบหน้านะคะว่าได้ส่งหนังสือถึงสถาบันจุฬาภรณราชวิทยาลัยและยืนยันไปว่าได้นำเข้าที่ประชุมสบคจังหวัดเพื่อเป็นการบูรณาการร่วมกันขณะที่สถาบันจุฬาภรณราชวิทยาลัยก็ได้มีหนังสือแจ้งให้ดำเนินการลงทะเบียนและเข้าระบบเพื่อตรวจสอบคุณสมบัติและลำดับ เช่นเดียวกับที่ประชุมสภาสมัยสามัญสมัยแรกนายสรันบินพัฒน์นายกเทศมนตรีนครสงขลาแถลงนโยบายเร่งด่วนนั่นก็คือการเตรียมเมืองให้พร้อมหลังผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยการเร่งจัดหาวัคซีนมาฉีดให้กับประชาชนในพื้นที่หลังสบคปลดล็อก ทางนี้ทางจังหวัดสงขลานะคะอยู่ระหว่างการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในพื้นที่อยู่แล้วซึ่งในส่วนของเทศบาลนครสงขลาก็จะเร่งรัดตรวจสอบความต้องการวัคซีนในกลุ่มบุคลากรด่านหน้าอย่างเช่นกลุ่มบุคลากรครูรวมไปถึงอสมที่ยังตกค้างและก็กลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการสัมผัสโรคค่ะ